ใหญ่ครับใหญ่ครับ ใหญ่ครับนะ สวัสดีครับนะ วันนี้ เช้าเช้าผมเวลา หกโมงกว่าครับ มา ดู หมายแป๊บหนึ่งครับ จะเจ็ดโมงแล้วครับ เช้าเช้าแล้วครับอากาศดีมากครับ หลายอย่างครับนะ ไม่โดนครับนะ ใหญ่มากนะใหญ่มาก อู้เยอะมากนะ อย่างเยอะนะอย่างเยอะ ตอนเช้าเช้าครับนะ นี่ตัวนึงครับนี่อีกตัวนึงครับ กระสูบครับนะ สูบใหญ่ครับไซโล เช้าเช้าเลยครับ มานี่อีกสามตัวครับนะกระสูบกระสูบ กระสูบใหญ่ครับ ไว้ตรงหน้าเลยครับ โอ้ออกไปแล้ว ไม่ทันครับ ใหญ่ครับ มีแต่ไซโลครับนะ ไซเล็กไม่ค่อยมีเลย ไม่ค่อยเห็นครับ โอ้โหลมแรงแล้ว โอเคครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ
สูง สูงมาก
เฮ้ยมีมันอยู่ไหน
ไอ้ผมมันเหลียวอะ
โอ้นั่นมันโทรคอยโทรแม่เมา
ได้ยังไงล่ะ
จะดูเออ หัวหัวยิงแปะอยู่โทรไม่แฮกเลือดอ่ะสั่งวู้
ก็แต่ด้วย
หัวหัว เออ ฮัลโหลโยกนึงมาฮัลโหล ฮัลโหล โยกนึงมาเออปล่อยละ
อ๋อคุณอ่ะอ๋อ
มีคนอยู่มีคน
นั่นเราหาไม่ใช่กัน
เมื่อกี้มันนอนพื้นแสงเนี่ยโอ้ย อาจารย์ปล่อยแล้ว ไอ้หอกเนี่ยแก
อ่าเรียบร้อยอีนะ
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับนะ
อีเรียบร้อย
เรียบร้อยครับนะ
อันดอกปากมันปุ่งไปละ
อันนี้อันนี้ เรียบร้อยครับนะเรียบร้อย
เม็ดเลยเหรอ
<laughs> มันจะได้ลิงเนี่ยพี่
ก็ได้หันดอกปากมัน
โอ้โห ไว้ไว้ไว้แง่หัว
ผมตัวใหญ่
โอ้
ประเดี๋ยวนี้มันจะขำนี่แหละ
เออเรียบร้อย ไอ้ลูกนะ
ใหญ่นะ
เอาขึ้นไว้นี่ก่อน
โอ้ยมันโหดแล้วลูก
มันจะรูดนึกไงมีหน่อยเดียวเนี่ยทีหลังหน่อยเดียว อ่านี่มันจะบรรลุละกันเนี่ย ได้ละ
ที่ตรงหลังมั้ย
อ๋อ นั่นอย่าง
นิดกันหรออัน
ยังไม่ได้หาตัวเนาะ
เออมาหันเว้ย
แม่ส่งตัวไว้
หันตอนที่มันลูกดอกปักกันหลังว่าแล้วมันปุ้งไปแล้วก็
แม่ส่งตัวพี่ โอ้รูปเบอร์ขนาด โอ้บาโคตบาลุบาลูดไงฮะ บาย แสงย่อยยังแควนน้อย ดูแต่งนิดหน่อยหนึ่ง
สัก
แสงน้อยผมเล่นดูเนี่ยไปปล่อยไว้จริงๆล่ะ
อ๋อ
แสงน้อยอันเก่าเนี่ยอันนี้ผมเปลี่ยนมาใหม่แสงแปดสิบเนี่ยแสงเจ็ดสิบเนี่ย โอ้ยยังไงก็พูดน้องกึกกว่า
ใช่ก็
โอ้โอ้ตะกี้พี่น้อย
ใหญ่กันเนี่ยโอ้โห
กิโลแปดกันเลยพี่ โอ้ย โอ้โห ทีมส่งเพื่อแกเนี่ย ใหญ่ครับใหญ่ครับ ใหญ่ครับนะ ดู
หลาย
ดูสายครับ ดูมือครับ
ไอ้ระจีปุ่นเหรอ
ดูมือครับนะ โอ้โห โอเคครับติดตามติดตามชมต่อไปครับ ยิงแม่ ขึ้นบุแล่ เออหมอยิงเงี้ยยิงเงี้ยมาขัดใจยิงยิงยิงก่อน ขี่มันยิงยิงกันนะไม่พอแล้ว
แม่ซ้อมเนาะ
เขียวตัวได้ตัวแน่ตัวหลัง ที่แหลมามาเป็นยิง โอ้ตัวกึ่งแข็งพอดี ไม่ถูกครับนะ ติดตามชมต่อไปครับ ก็ไอ้เงี้ยสิ มันบอกแหวก เออบอยบุระเบย นี่ซ้ำก้อย แหวงกันน่ะ แหวงไหมเออ
บนพวกอะบนพูด
ก้อยมันก้อยไปหน่อย
แหวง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  แน่แน่
ก่อยเว้ย แซ่ให้มันมาถึง ลูกกันยังไงแซ่กันยังไง ถึงนี่มาถึงได้เผื่ออะไรแก เออใหญ่แน่ใหญ่ใหญ่ เนี่ย สิงตะเล่สิง
เตี้ยเลยฮะ
เออยังใหญ่ไหม โอ้ย โอ้ยหมดไปแหงบ่นะ เออกระซิกตัวก้นแหมคิดว่านะ กระซิกตัวก้นแหมแสบตัวโลกย่องเลยแน่แน่ แพ้คะแนน เอ้ย
มันเยอะอะ
แน่หอกคะแนน เหลือบ่นะ สองตัวย่องย่อย ดูแล้วบ่ะดูแล้วบ่ะ จูบได้ แซงกระเส โอ้ยโดนเสียเฮ้ย เฮ้ยโดนเฮ้ย อุ้ยนี่นะ
เออ
โอ้
แน่เฮ้ย
ย่อยย่อยย่อย
โอ้
โอ้มาต้องมาต้องมาต้อง
โอ้ เม็ด อย่างแม่ ทงได้ไรนี่แก อย่างมาดิเนี่ย
ตัวหน่อย ฮะ โอ้โหเฮ้ย โอ้มันต้องแสงก็ได้พี่เอาแปะขึ้นก่อนก็ได้ โอ้โดนหลังมาเว้ย แน่นี่เว้ย ให้แก นี่นี่นี่ โอ้เขาโอบแล้ว
หน่อยอู้หน่อยเนี่ย
โอ้โหระยะนี้ห้าสิบเมตรได้ ของจริงครับวันนี้ครับ
เออ
โอเคครับนะ
เอาเลยจ้ะ
สวยครับนะ อีกแต้มครับผมแต้มที่สองของวันนี้ สวยงามครับ นี่ครับ ชมไว้ ครับผมติดตามต่อไปครับ จีบจีบจีบไหม จีบ จีบไหม มันมาจีบแหละ
ไม่เอาหรอก
มันต้องมีเหมือนผูกกระดูให้มันมาจีบแหละ นี่กี่อย่างปนินไงนั่นปนินนี่ยอกเลย
มันด้วยนี่
ฮะ